เพิ่งเข้ามาเจออธิบายหลักการ Indicator อีกครั้งได้ไหมครับ โอเค ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเครื่องมือ เครื่องมือเนี่ยนะครับ มีมาจากทฤษฎีการใช้สูตรอยู่ สอง ข้อ สูตรที่หนึ่งนะครับ คือการที่เรารู้ว่าเป็นเทรนอะไร ถ้ารู้ว่าเป็นเทรนขาขึ้น ให้เรารอ buy และก็ห้าม sell เด็ดขาด หนึ่งจุดสอง ครับ เมื่อเทรนขาลง เรารอ sell อย่างเดียวห้าม buy เด็ดขาด นี่คือสูตรข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองคือรู้ว่าเป็นโซนไหนนะครับ คือโซนไหนแข็งแรง ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นแนวรับแล้วมี price action เกิดขึ้นหรือไม่ สองจุดสอง ครับ แนวต้านแล้วมี price action เกิดขึ้นหรือไม่ ถ้ามันเป็นเทรนขาลง ทีนี้ครับง่ายนิดเดียว เราก็มาดูครับเครื่องมือที่จะช่วยให้เราดูว่าเป็นเทรนอะไรออก ตอนนี้เครื่องมือหลักการของมันเนี่ยในตัว W-MS มีไว้สำหรับการที่เราดู multi time frame multi time frame คือดู time frame หก time frame หลัก time frame day เอช สี่ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม ห้า ครับ เมื่อเราดูคือถ้าเราไม่มีเครื่องมือนี้นะ พี่จะต้องเปิดหลาย time frame ตั้งแต่ time frame day ย่อยลงมา ถึงจะเข้าใจว่ามันเป็นเทรนอะไร ในทฤษฎีตรงนี้นะครับ เรามองถึงเทรนแต่ละเทรนแต่ละ time frame คือ สองร้อย แท่งย้อนหลัง ถึงจะรู้ว่าเป็นเทรนอะไร ทีนี้พอเรามีเครื่องมือตรงนี้มันคำนวณมาทุก time frame ให้แล้ว โดยที่เราไม่ต้องเปิดสลับไปสลับมา เราก็แค่ดูแค่นี้เราก็ดูออกว่า หก time frame เนี้ยเป็นเทรนขาขึ้นสีเขียวแบบนี้ เทรนขาขึ้นทั้งหมดเลยครับ condition ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสีเขียวหมดเลย ไม่ได้เป็นแบบรูปแบบ sideway ด้วย เขียวทั้งหมดขนาดนี้เนี่ยเข้าสู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ทันทีก็คือเทรนขาขึ้นรอ buy ห้าม sell ครับ นี่คือข้อดีของ W-MS คือชนะข้อที่หนึ่งไปเลย ข้อที่สองครับ รู้ว่าเป็นโซนไหนแข็งแรง ตัว indicator ที่ชื่อว่า W-zone เนี่ยมันจะแถมมาคู่กับ W-MS นะครับ W-zone มันจะให้โซนมาอย่างนี้เลยครับ มันจะบอกตัวเลขด้วยว่าโซนสอง เอ่อ สาม สอง เจ็ด สอง โซนนี้คือโซนแนวรับที่แข็งแรงสำหรับ W-zone เมื่อโซนนี้เกิดเป็นบริเวณแนวรับ เมื่อกราฟมันย่อลงมาครับ ดูนะฮะ เมื่อกราฟมันย่อลงมา บริเวณ W zone แถบๆนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอาศัยความรู้ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันตรงนี้มันมี demand zone อยู่ demand zone เนี่ยบางทีเราก็ต้องไปเรียนเอานะครับ เพราะบางทีทฤษฎีของ demand zone เนี่ยมันก็ต้องไปใช้การเรียนเอา ถึงจะเข้าใจว่า W อ่า demand zone เกิดจากอะไร แล้วมันพุ่งขึ้นไปได้ไง ทีนี้ถ้าเป็นแนวรับ Hot Shift เอส อาร์ ก็ดี W zone ก็ดี Demand Zone Order Block อะไรพวกนี้นะครับ เป็นโซนแนวรับ เมื่อไหร่ แล้วเกิด price action กลับตัวเกิดขึ้น price action กลับตัวพวกนี้จริงๆเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือก็เข้าได้เลยเหมือนกัน แต่จะมีเครื่องมือมันจะช่วย confirm ให้เรา ก็คือตัว TTS ครับ คือตัวนี้ TTS เดี๋ยวรอสัญญาณ long เกิดขึ้น ปรับเนี่ยสัญญาณ long เกิดขึ้นแบบนี้ พี่ๆสามารถที่จะเข้า buy ตรงนี้ แล้วก็ ที พี สองพัน จุด อ่า หรือ ที พี พัน จุด เป็น ที พี หนึ่ง เพราะตอนนี้กราฟมันแบบมันมันมันพุ่งขึ้นไปฉีกมากนะครับ ดังนั้น เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน ถึง สองพัน เนี่ยเป็นไปได้ เราก็เข้าตามนี้ ส่วนกราฟนะครับ มันก็ปล่อยมันวิ่งขึ้นไป เพราะมันเป็นเทรนขาขึ้น มันจะวิ่งขึ้น อย่างเงี้ย จนเกิดสัญญาณ sell เราถึงปิดออเดอร์ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปิดเหมือนกัน แล้ว indicator เนี่ยมันมันมีหลักการอย่างไรสำหรับตัว TTS นะครับ ตัว TTS เนี่ยหลักการของมันคือหาจุด oversold ครับ oversold ของ Sto อาร์ เอส ไอ พวกนี้ ที่มันแบบ Sto ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ Sto oversold มากๆ แปลว่ามีการเทขายที่มากเกินไป เริ่มมีการขายที่มากเกินไป เจ้ามือเนี่ยนะครับ หรือรายใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มเข้าออเดอร์ในในโซนนั้น หรือเกิด divergence บริเวณโซนนั้นเกิดขึ้นนะครับ ก็จะกดกดเข้านะครับ โดยการมีสัญญาณ long เกิดเกิดขึ้นมา แสดงว่าถ้าพี่ๆคนไหนที่ไม่ได้มีเครื่องมือแต่เทรดกราฟเปล่า ก็ใช้ indicator พวก Sto พวก อาร์ เอส ไอ ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสัญญาณ long ให้เลย มันก็จะประหยัดเวลาเรา แปลว่าถ้าเกิดเราอยากต้องการใช้เครื่องมือก็แค่มี WMS มี W-zone ที่มันมาคู่กันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งเรียกว่า TTS นะครับ แต่ถ้าเอาให้ครบเลยก็ควรจะมี GSS ด้วย ก็จะเป็นสัญญาณ buy แบบนี้ ที่ไม่มีสัญญาณ long เห็นไหมครับ มีแต่สัญญาณ buy ก็คือมาจาก GSS สี่ตัวนี้จึงเป็นหลักการใช้เครื่องมือที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นตลาด trend sideway ใช้ได้หมด ขอแค่รู้ว่าถ้าเป็นเทรนใช้แบบนี้ แต่ถ้าเป็น sideway ใช้ GSS อย่างเดียว เพราะตอนนี้ตลาดทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นรุนแรง ตอนนี้ TTS จึงมาแรงมาก แต่ในช่วงช่วงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสภาพเศรษฐกิจหรือแบบข่าวอะไรมันจะเริ่มเบาบางลงเนี่ย มันจะเข้าสู่ตลาด sideway พอมัน sideway ให้ใช้ GSS ครับ นี่ครับคือหลักการในการใช้เครื่องมือง่ายๆอ่าเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดที่ต้องการติดตั้งเครื่องมือ สามารถที่จะสแกน ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ หรือ แอดต้อง wealthiness มาได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่าติดตั้งเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปช่วยให้คำปรึกษาว่าควรจะติดตั้งเครื่องมือตัวไหนก่อน หรือเอาทั้งหมดทั้งสี่ตัวจะดีมากนะครับ